สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ครับ
เราเราบ่อยเห็นเจ้าก็ได้
เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มาจาก
จากขอว่างครับ
มาจากขอวัง โอ้ยขอวังผมก็ไปดูอยู่
แม่นบ่
ไปไอ
จะตายได้
ไปอีหยังก็พิกุลทอง ผมไปสนามพิกุลทองดูอยู่ ไปขายเนื้อ
โอ้โอ้นี่
ซอยพ่อเอก
นี่หอดจากหลักกันจากจากป่า
อ๋อ
ไอ้เราเอื่นเนี่ย
ไหนไหนตัว
บ่ค่ะขอลองขอลองขอลอง
ไอ้เราเนี่ยผู้เรามาหอดบ้านหอดช่องเราไปไทยเนี่ย
ขอลองอีหลียัน
ใส่ห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำอยู่ข้างหลังครับ
ไปหม่องใดนี่บ่
ครับครับรอไปข้างหลังหน่อยเลยครับ
บ่ค่ะบ่ บ่บ่ค่ะอย่าพายอย่าพาย
ผู้ชายเห็ดไทยเนาะ
ครับเอาได้เลย
โอ้ย ตายเลยเอา
ตัวนี้
สวัสดีค่ะ
ว่าจะมาเลยเอา
สวัสดีค่ะ
ตัวใดตัวใดชุดใดให้ ให้พี่นัท
มาเลยค่ะมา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 เอฟ
บ่ค่ะบ่
ซี ลามาจากคอวังนะคะ
หน้าหน้าหน้า หน้า
ครับ
มาแนะนำให้เบิ้งแน่อีหยังแน่ค่ะ
จะให้ โอ้ยปิดปิดโทรศัพท์
มามาแนะนำแนะนำของไปเนี่ย
บ่บ่เจ้าต้องปิดโทรศัพท์
มาไม่ทัน
นั่งก่อนนั่งก่อนครับ
มาเห็น
บ่นั่งแล้วสิไปแล้ว
มาเล่น มาเล่นแป๊บนึงมานั่งตรงปิดอันนี้เชื่อกันให้ได้บอกกับพนางที่เชื่อกัน
เจ้าอย่าบอกกับ
เว้าส่วนโตแม่น
เจ้าอย่าบอกกับข่อยส่วนตัวเออโอเคเดี๋ยวจะรอแป๊บนึง
ไม่ โอ้ยลุงเบียร์อย่าถ่ายไม่
รอแป๊บนึง ลุงเดียอย่าถ่าย
ห้ามถ่ายห้ามถ่ายปิดไปเลยค่ะ
เปิ้นหูหมด
ไม่อยากให้ถ่าย
เปิ้นหูหมดไผเป็นไผ
ลุงเดียถ่ายอันนี้ได้
บอบอยังไม่ทันได้กด
นี่เป็นนี่เป็นพระนะครับ
ไม่แค่ไม่ถ่ายหน้าไง
ไม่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 ถ่ายหน้าก็ไม่อยาก
นี่เป็นพระนะครับ เป็น
ยังไม่ได้กดนะ
พระ
คอยที่ถ่ายเจ้า
ที่เพิ่นเก็บไว้นะครับไปทำบุญแต่ละหม่อง
คอยที่ร้อยถ่ายเจ้า
เอาแค่ต้องการอะไร
แต่ละหม่อง นี่เป็นพระมาจากสระแก้ว
สีของแท้นะคะ นำเบี้ยแก้มาให้น้องอุ๋งอิ๋
นี่มีตะกรุดนะครับมีตะกรุดโอ้แต่ละองค์คือเหลี่ยม
งมาบ่ทัน เนี่ย
เหลี่ยมกันน้ำมาหมดเลยครับ
ได้มาจากอำเภอ
นี่
โอ้ยกูดังนายเด้เดี๋ยวกูสิแบ่งให้
ปากท่อ ราชบุรี
อ๋อวัดเขาหลาว
ดอก
นำเบี้ยแก้
นี่
มันบ่มีเบีย
มา
รู้จักอยู่
ไม่ฉันอยากได้เบี้ยแก้
โอ้ใส่เสื้อเถอะเดี๋ยวออกนี่
แต่ชอบวัดเขาหลาว ออกมาจากนู่นเหรอครับ
ไม่ใช่
อ๋ออ๋อ
บ้านอยู่ยโส
ส่วนนี้นะครับคือชุด
โอ้ยเพิ่นเป็นลูกศิษย์อยู่แล้ว
ที่อาจารย์
ลูกศิษย์หลวง
ชุดวัดเขาหลาว
อำเภอปากท่อ
อำเภอปากท่อราชบุรีนะครับ
ราชบุรีเดี๋ยวไปนั่งสิคุยกับเอฟซีอยู่ค่ะ
บ่แม่นอาจารย์ สิหลวงพ่อ
นี่เป็นชุดของไอ
เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเลย
อาบน้ำเสร็จ
ชุดประธานเลยนะครับ พี่น้องเหลี่ยม
เตรียมตัวจะไปเอธุระให้พ่อเอกนะคะ
เหลี่ยมกันน้ำอย่างดีครับ
อยู่ในเมือง
ตั้งใจนำมามอบให้
เธอว่าสิพาฉันไปกับบ่ไปกัน
น้องอุ๋งอิ๋งนะครับเพื่อที่จะ
เดี๋ยวพอดีเอฟซีมาเดี๋ยว
สิไปอยู่เด้
ฮะ
นำเบี้ยแก้นะครับ
น่ารักสุดๆเลยมาจาก
ชุดนี้จะมีเบี้ยแก้อยู่สองตัวนะครับ
ยโสธร
ไปอยู่ไปจริงๆ
อำเภอค้อวัง
แล้วก็มีเสือด้วยครับ
ไป
บ้านค้อวังนี่บ้านบ้านเจ้ามีอันค่ายบั้งไฟบ่
มีหลวงปู่ ทวด
นี่
เอ่อ
แต่ว่าบ่ได้อยู่บ้านเฮา
มันบ่ได้อยู่
<laughs> มีปะนะ
ขอวังอยู่บ้านใดครับ
ผู้หนึ่งว่ามีอยู่
ติ้วครับ
บ้านติ้ว
มันติว
ติ้วคุณนำใส
ตีน้อยตีใหญ่หมู่สี่หมู่แปด
กุนน้ำใส
กุดน้ำใส
โอ้ยพี่บอกไอ้หยังลง
เอ้า
YouTube ไปพุ่นเลย
เป็นหยัง
<laughs>
โอ๊ยจะเป็นโรคหัก
โอ้ยผมไป
เธอมาเธอก็ต้อง
ผมไปดูอยู่ ไปขายเนื้อลวกดูอยู่ดอก
ประเทียจ้างน้องไปหมดน่ะ
น่ะ
ไม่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 
มีโอกาสบ่มีโอกาสเด้
เพิ่นคิดเด้อตัวสีจ้าง
อ
บ้านเราน้อย บ้านพี่พวน
แม่นนั่นล่ะค่ะมองไฟอยู่หั่นล่ะ
แม่นแม่นแม่น ข้างไฟแล้ว
จูดอยู่สองสนามนี่ล่ะ
บวช
เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาอยู่
บวช
แล้วเราหน่อยนี่ล่ะมันมันข้างไฟสนามไฟ
ตามหมกไฟใหญ่บ่
ไฟใหญ่ไฟต่อหานี่ล่ะ
บังไฟใหญ่บังไฟใหญ่ของ ของข้อว่างเอียงสมคิดบ่
แม่น
สมคิดการบ่
ข่อยเคยไปยืนรถอยู่ในอัน
คิดกับ ยัน
สนามบั้งไฟเลย
ยัน สมคิด
รถลูกค้า
หลายค่ายอยู่เลย
อ่าหลายค่ายบังไฟอยู่หันมีแต่บังไฟค่ายใหญ่ๆ
ไปบั้งไฟยืนเขาเอารถไปเขา
กล้องก็มีอยู่หันละ
อ่ากล้อง กล้องฟ้านะครับ
ของฝาก
โอ้เอฟซี
บังไฟค่ายใหญ่ค่ายดัง
มาจากคอหวังนะคะเบิ่งมามาบ่ทันเวลาค่ะ
ไปขายเนื้อลวกดูครับพี่น้อง
คลิปวิดีโอนะคะ
จน ขายจนไอ้ ปีล่าสุดเลย คือปีหกหกเมื่อกี้น่ะ
ครับผมก็เป็นอย่างไรครับ ไปข่าวพิธีก็ได้
เดี๋ยวปะนะสิคุยกับ เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นมีเรื่องสิ
พ่อแม่เขาเจ้า
ครับ
เว้าถึง เรื่องนี้นะคะ
สวยนะครับ
จะบรรยายให้ฟัง
ครับเป็นอย่าง
เบี้ยแก้นี่สวยเลยครับพี่น้องเบี้ยแก้ที่เพิ่น
เป็นเป็นอะไรเป็นลูกค้าออกของนะคะ
เพิ่นเหลี่ยมอย่างดีนะ
เบี้ยแก่แก่เนี่ย
อืม
โอ้ยแก่
เบี้ยแก้น่ะเป็นแก้คุณไสยแก้ไอ
แม่น
แก้
จ้าเดี๋ยวปิดให้นะคะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามาเฮ็ดใส่เฮาน่ะ
โอเค
ป้องกันได้หมด โอ้ว่าเบี้ยแก้น่ะ มันป้องกันได้หมด คุณไม่ให้พูดงั้น
เพิ่นบ่ให้พูดเฮาพูดเอง
งั้นผมไม่พูดครับ <laughs> อ่ะ ผมไม่ให้พูดผมก็จะไม่พูดนะครับ
พอกันไม่คลิปหน้าค่ะ
เออ แต่ผู้ใดสนใจวัตถุมงคลของบ่าวโทนนะครับ เด้อ
คุยกับ เอฟ ซี เพิ่นก่อนค่ะเพิ่นมีเรื่องเล่าอิหยังนะคะ
อ่ามื้อนี้สิไป มื้อนี้สิไปวัดบันจานอยู่ครับพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้สำหรับการเพราะว่าเดี๋ยวไปธุระในเมืองเดี๋ยว
นี่ครับ
ย่าสิถานะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
วันนี้จะไปวัดบ้านจานนะครับ จะไป บูชาวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนครับ
ตาเราก็เข้าห้องน้ำ
สวัสดีค่ะ
มังกรคู่นะครับ
แค่นี้ก่อนนะคะ
หลวงปู่หมุนนะครับร้อยสามสิบปีชาตการนะครับ
กดไลค์กดแชร์ให้น้ำค่ะเบิ่งโฆษณาให้น้ำค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า
นี่ครับพี่น้อง ร้อยสามสิบปีชาตการนะครับ
มามา
ถ้าสนใจครับพี่น้องทักเฟซมา ทักเฟซมาครับ
ไม่มาขอที่น้ำแล้วเนาะมา
สนใจทักเฟซมาครับ เอ้ นี่ครับพี่น้อง ทักเฟซมานะครับ เฟซนี้นะครับ ชายอิสระนะครับ เป็นรูปบ่าวโทนครับ เป็นรูปบ่าวโทน นี่ครับ ทักเฟซนี่ไหมครับพี่น้อง แล้ว คือคือตัวนี้นี่มี เอฟ ซี เพิ่นสั่งไว้แล้วนะครับ นี่บ่าวโทนก็จัดเป็นชุดไว้แบบนี้ครับ เพื่อที่จะนำไปแพ็ค กล่องอีกเทื่อนึงนะครับ แล้วก็ แพ็คกล่องแล้วก็จะ ส่งจัดส่งนะครับ แต่ว่าชุดนี้คือ พระบ่ครบครับ พระหมด พระหมดนะครับวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนที่บ่าวโทนบูชามาคือหมดนะครับ แล้ววันนี้จะไปบูชาที่วัดมาเพิ่มนะครับ พี่น้องกับผู้ใดสนใจก็ทักมาสอบถามได้ครับ ราคาสามารถจับต้องได้นะครับ นี่ครับ ร้อยสามสิบปีชาตกาลนะครับ มังกรคู่นะครับ จัดสร้างและก็ปลุกเสก เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ในเพื่อใส่ในงาน ไอเปลี่ยนจีวรครบรอบวันละสังขารหลวงปู่หมุนนะครับ วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ พี่น้องมีหมอลำ ปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ ผู้ใดสนใจที่จะไป รับชมซื้อบัตรหน้างาน รับพระหนึ่งองค์นะครับ ทางวัด หรือว่าผู้ใดอยู่ใกล้ บริเวณแถวๆนี้เนี่ย อยากไปเบิงอยากไปชม กะ มารับบัตรน้ำบ่าวโทนได้นะครับบ่าวโทนมีบัตร แต่ว่าบ่าวโทนคือสิบ่ได้ไปเบิงนะครับ แวะมาถ้าว่าสิไปเบิงหมอลำบ้านจ้านจังซี่ก็แวะมารับบัตรได้นะครับบ่าวโทนแจกครับพี่น้อง แจกบัตรวันที่ สิบเอ็ด มีนานะครับ วัดบันจานนะครับ อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อครับพี่น้องได้เวลาแล้วเดี๋ยวสิไปให้อาหารน้องๆหลังบ้านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ สร้างกะ เข้ามาลุยงานต่อครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้สมีสกอนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ